Heed me. Hold the altars and guard their flames.
โอ้ my god จ้า เสียงดังชิบหายเสียงดังชิบหาย
Sister fights
อ้างไม่ได้หรอ
สุดยอด
เจ้าจุดสี
And I cannot
เชี่ยลูกแก้วมังกร
ไม่จุดไฟ
stand.
ปาคุณได้ทีเดียวตายด้วย
ขึ้นข้างบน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 
เมาส์กลางคือคนไหนเหรอ
ยึดจุด
ใช่มองกลางคุณนาย
ยึดจุดเนี่ย
แล้วนี่คืออะไรวะ
ส่วนไอ้เจนเจนลองก็คือไอ้ toxic ที่กูบอกอะ
ไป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 ยึดแล้วก็ไปเรื่อยๆโนโนถือคุณในปลารอไว้เลยถือคุณในรอไว้แล้วก็ปลาใส่แม่ง
ยึดจุดเหรอ
แม่งแรง
โอ้มันเอาลูกซองเป่ากู
นี่ไอ้สัตว์
อุ้ยเชี่ย
ขวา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 
ไปข้างนอกโน
ไอ้ยปีนไอ้นี่ได้นะเว้ยปีนแผ่นได้นะเว้ย
Altar.
อะอะไรนะปีนแฮดได้เหรอ
ปีนแผ่นได้เออเหมือนโอลิกเลย
ต้องใส่เตียนต้องเท่าไหร่ ใช้
Possessed gain a flame.
ไม่มึงเดินเรื่อยๆอย่าหยุด
เกลือแตก
เรื่อย
ใช้มีดปลาอะไร มีดปลาอะไร
Flame is
เดี๋ยว
by the
ต้องใช้มีดปลากี่ตัว
10 ตัว
10โอเคกูได้2ละ
ๆ
ที่จริงเราอยู่แค่เอกับดีก็พอก็ได้นะเว้ยเราไม่ต้องไปแต่แค่นี้
เอ้ามันปล่อยให้เลยเหรอเราต้องกดค้างเหรอโอเค โดนฟัน
โนโนเข้าไปยึดดิ
เออโดนฟัน
An altar is lit by the devoted.
เชี่ยโดน ลูกซองไอ้สัตว์
อ๋อถ้าเกิดคุณในมันปักเข้าหน้าก็แตกเลยนะ
30 seconds before the shifting of the altar.
คุณนายไม่ปักเขาหน้าทีจะตายอ่ะ
An altar is captured by the possessed.
ไม่สมดุล เลย
The possessed control all.
เชี่ย
โอ้อันนี้ได้ลูกซองโอ้ my
มัน
ไอ้เหี้ยก็มันมีอยู่ปืนเดียวอ่ะ
มันเปลี่ยนของไม่ได้เหรอ
The devoted ignite a flame.
อุ้ยเชี่ยตกใจหมดหลบมุมมันหลบมุมมันหลบมุมเข้าไปแล้วซ้ายไอ้คนที่ขึ้นบันไดมา
อ๋อครับ
ซ้ายชิด
สนุกอยู่นะ นัวดีอ่ะ
มึงเห็นว่ามันเปลี่ยนที่แล้วนะเปลี่ยนที่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างล่างให้อยู่ข้างล่างให้
เซนนี้
The devoted
โดนหลังยิงโอ้โหดรอปไปจากแฮด
ไอเทียวลงไปยึดไอเทียวลงไปยึดไป เฮ้ยทำไมฝั่งไอ้เฟิร์สกับไอ้ฝั่งไอ้โน่มันดูเงียบกันจังวะ
The possessed
หรือว่าทำไมผู้หญิง
อุ้ยเชี่ย
โอ้ยเหี้ยแฟดไอ้สัส
มึงใช้คู่ในก่อนแล้วค่อยใช้ลูกซอง
เหี้ยแม่งไอ้แจ๊บใส่กูไอ้สัตว์หน้านั่น
นี่ไงโดนเข้าไป
The devoted ignite a flame.
โอ้โหโดนปักใต้ตีนไอ้เหี้ย ไอ้มันยึดข้างบนได้แล้วเพื่อน
An altar is led by the devoted.
ใครใช้สเปซวะ
กู
The possessed have captured an altar. The possessed hold favor. The altars displaced in 30 seconds.
เดินเดินไปเรื่อย
The devoted capture an altar.
เอ้าไม่โดน
A flame has been lit by the possessed.
ไอ้ที่ใครเขาเดินผ่าน ไปวะ
Possessed are in total control.
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนคุณนาย ปาก
Flame is held by the devoted.
โอ้ยกูได้ปักไอ้สัตว์รถได้ปักดาวเลยเป็น
เพื่อ ก็ อีดอยจังวะ
The altar is
เอ้ามึงเปลี่ยนกันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเพื่อนกูหา E ไม่เจอว่ะตัว E อยู่ไหนวะ
นี่คุณนาย sniper
เพื่อน ตัว E อยู่
A flame has been lit by the devoted.
ไหนอะ ตัว E อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น
อยู่ข้างบน
ไม่ปักแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
สัตว์แม่นไหมวะ
เอื้อลูกศอกเอื้อไม่ใช่แฟดไม่ใช่ลูกศอก
The devoted capture an altar. The possessed acquire a flame.
สัตว์เอ้ย
นี่เชื่ออะไรเต็มมากเลย
แม่ไปไหน
บนกิ้ ว
A flame is held by the devoted.
<laughs> ยิงไม่โดน
นี่ใคร ทางกูวะไอ้
Flame.
สวยมันจะเลิศ
Turning.
ไอ้โน่ขวามือ ปักมัน เออ
เฮ้ยโหมันแดงหมดเลย
โอ้ยคุณนายปักอีกแล้วเหรอ ไอ้มันเป็นคุณนายอย่างวะเหี้ย
เหี้ยคุณนายมึงไม่กัน ยังวะ
Possessed guard a flame.
วิไอสัตว์แม่งพีไฟ แม่นเท่ากูเหรอวะกูถามแค่นั้นแหละ
อุ้ยเชี่ยเต็มหน้ากู ห้องกู
โอ้
Time for
เอาเหี้ยดีอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์เอ้ย
altar shift in only 30 seconds. Twice the favor is needed for the devoted to win.
เอ้าดีอยู่ไหนวะ
An altar.
อ้วปักเขาหน้ามานะ
The devoted have gained a new flame. 10 seconds. Your objective. The possessed ignite flame.
เว้ยแปดไอ้เหี้ยขยะ
The altars wait to be claimed.
ยิงกูว่า
เพื่อ
อุ้ยเหี้ยมันปากคุณนายเทศกู
The possessed have captured an altar.
อันเนี้ย
อืม โอ้
The devoted ignite a flame. A flame has been lit.
เข้าหน้าไปหนึ่งสเต็ปน้อง
สัตว์กูย่อหลบไม่ทัน
โอ้ที่มันเสียงมันอื้อวะ
Possessed hold all the flame.
นี่จุดเร็ว ลองดับข้างบนไว้กัน
An altar is lit by the devoted.
ไอ้ผมก็น่าขึ้นสกบยิงเลย
Gain a new flame.
อุ้ย
อ๋อ
The possessed gain a
พี่ อยู่ไหนวะ
อุ้ยเชี่ย
พี่อยู่ไหนอ่ะโอ้เจอแล้ว
You must seek the altar again.
ไอ้เหี้ย แม่เป็นหนึ่งกับกูในเกมจริงไหมไอ้เหี้ย
เฮ้ยนอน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 หลังหลังหลังนอนไอ้โตไอ้เหี้ย
A flame is held by the devoted.
คือ
กูเห็นละกูเห็นละกูเห็นละกูรู้แล้วมันนอนนี่
เฮ้ย ไอ้มันนอนอยู่ไอ้เฟิร์ส
ได้เหรอ
กูบอกว่ามันนอนอยู่
เอาเหรอไม่ได้ตายแล้วเหรอ
อ่า
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
นี่
แล้วชนะแล้วปะ
นี่ เนี่ย
ถึง10ตัวบอกว่าไอ้เหี้ย
The storm clouds the sun.
เฮ้ยโน21เลยเหรอ
เกินไปวะเนี่ยเกินไปวะเนี่ย
ไอพี่ คมในน้อง
ฟิว